ลมหนาวแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยเข่า เข่าอันเข่าออกดอกเลยพี่น้อง คุณน่ะ เข่าออกดอกพัดเลยพี่น้องเอ้ย ลมวอยๆพัดหมอยแว่ๆมาครับ เข้าช่วงฤดูหนาวแล้วครับตอนนี้หนาวครับ บรรยากาศดีแห้งขนาดขนาดสีเที่ยงอะเด้พี่น้องนี่ โอ้ยลมหนาว หน้าหนาวเข้ามาแล้วนะครับหน้าหนาวด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันได้มีเสื้อกันหนาวใส่ ไปหาซื้อเสื้อกันหนาวเด้อพี่น้องจังหน่อยแพงได้บัดนี้ พุ่นน่ะเข้า ออกห่วงมาเลยพี่น้องเข้า สองวันที่แล้วฝนตกหนักบึ้มๆอยู่ สองมื้อที่แล้วนะครับฝนตกหนักบึ้มๆบัดนี้เข้าฤดูหนาวแล้วบัดนี้ งงกับประเทศไทย <laughs> มันเปลี่ยนเร็วโพด บ่สิเข้าหน้าหนาวก็มื้อเดียวพี่น้องเอ้ย ฝนหยุดตก สองมื้อที่แล้วปึ้มลมหนาวมาเข้าหน้าหนาวเลย เบิ่งพี่น้อง เข่าก็ออกห่วงเลยพี่น้องเอ้ยจังหน่อยก็ได้ซัดเข่า เดือนหน้านี่ก็ได้ซัดเข่า เดือนหน้านี่ได้ซัดเข่าออกพรรษา อันนี้มีแต่หญ้า ให้นี่มีแต่หญ้า อันนี้วัดป่าพี่น้องนี่ วัดป่า เพิ่นอยากเฮ็ดอันสร้างวัดอยู่ผู้ใดมีกำลังศรัทธาเงินเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอยากได้พระประธาน อยากได้ศาลาการประเรียนนะครับมองนี่แหละวัดป่า เบิกนี่แหละพื้นที่ประมาณเกือบยี่สิบไร่ โซนนี้ก็เป็น โซน โซนหน้าคนนะครับผมผู้ใดมีเงิน คันผู้ขาถือเลขรางวัลที่หนึ่งผู้ขาสิ ซื้ออันที่ดินแปลงนี่ถวายวัดอยู่ มันติดวัดนะครับ ได้บุญหลายได้พี่น้องสร้างวัดนี่ วัดบางยานี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยาก สร้างวัดสร้างว่านะครับ ไม่เฮ็ดพระประธานเฮ็ดศาลาเฮ็ดห้องน้ำห้องในเฮ็ดกุฏิพระ ทักแชทมาได้เด้อพี่น้องเด้อครับเพิ่นต้องการเงินอยู่จักหน่อยออกพรรษาแล้วนะครับ เข้าพุ่นนะ อันนี้เข้าออก ออกง่วงแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็ได้เกี่ยว เดือนหน้านี่ได้เกี่ยวแท้พี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วนะครับ ลมหนาวหนาวคักพี่น้องขนาดสิเที่ยงได้นี่ ขนาดสิเที่ยงแล้วยังแบบ อากาศปานหกโมงเช้า เย็นจะเยือกนะครับ อันนี้ก็ใส่เสื้อกันหนาวมากคันบ่ใส่ขี่รถบ่ได้พี่น้องมันหนาวมัน มันเย็นนะครับโอ้ยเข่าครับ ออกง่วงไปเลยพี่น้องเดือนหน้าได้เกี่ยวเลยเนี่ย นี่ เดือนหน้าได้เกี่ยว ภาวนาอย่าให้ลมเยอะนะครับ เพราะลมหลาย ลมหลายเนี่ยมันก็สิพัดเข่านี่พี่น้องพัดเข่าให้มันลม ยามเกี่ยวก็เกี่ยวยากพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ อากาศดีแห้ง ผู้ใดว่าท่านได้มีครูเด้อเข้าหน้าหนาวเลยเด้อครับผมฟ้าวหาครูหาหยังไว้นอนกอดเด้อพี่น้อง แต่ว่าผมก็บ่ทันได้มีคือเก่าหรอวะ หาจังไดก็หาบ่พอจักเทื่อ เจ้าก็ผู้ให้ ผู้ให้คัก บ่เอา นี่พี่น้อง เขาออกห่วงเป็นพวงใหม่ ถึกสายลมลมเป็นลาว จักว่าเป็นลมหนาว หรือน้ำยางดอกแม่ป่า คือคนบ้า มาสร้างทำ ลำลำลายได้นี่พี่น้อง จำเนื้อบ่ได้ ปาดลมแห้งอีหลี ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว กำลังสิเดินทางไป ไปในเมือง นะครับไปตลาด ไปเฮ็ดธุระนะครับ เดินทางไปตลาดมื้อแรกจังซี่เขามาตัดผม นะครับ ตัดผมก็เตรียมของไปล่ำ ตัดผมแล้วก็เตรียมของไปลำ ลูกพี่เฮาว่าสิมาหับมื้อนี้เพิ่นว่าฝนตกเพิ่นว่า ฝนตก ถ้ามื้ออื่นเพิ่นว่า บ่ได้ไปละมื้อนี้เพิ่นว่า ฝนหยังมาตก พอเศร้าก็เศร้าเลยเด้อฝนทางนั้นเด้ออย่าฝนดีเลยทั้ง ทางอัน ขอนแก่นทาง ทางขอนแก่นน่ะว่าฝนตกพี่น้อง แต่ตอนนี้กาฬสินธุ์บ่ตกแล้วครับกาฬสินธุ์หนาวแล้วตอนนี้ กาฬสินธุ์เริ่มหนาวแล้วนะครับ นี่พี่น้อง ร้านค้าร้านขาย คนในเมืองคนในเมืองนี่บ่บ่ย่านโควิดเด้พี่น้องบ่คือบ้านนอกเด้บ้านนอกนี่ย่านโควิดคือหยังนี่เด้ ทั้งๆที่แบบว่าโควิดก็บ่ได้หลายคือในเมืองเด้แต่ว่าเพิ่นหักย่านแต่ว่าผู้ใดก็ได้ไปเฮือนใดก็ได้ ตื่นตัวแต่ว่า ย่านตายก็ฮอดในเมืองอีกคนบ้านนอก คนบ่อยู่แต่อยู่แต่ทงไร่ทงนาทั้งภูทั้งผาพี่น้อง มีแต่ภูเด้อพี่น้องแถวนี้ ภูล้อมรอบนะครับ กับทงไร่ทงนา พี่น้องนี่เห็นบ่ เทิงภูเทิงผา ย่านโควิดนี่ย่าน ย่านโพดโพกลัวหมู่กลัวพวกพี่น้องเอ้ยไทบ้านข่อย จังหวัดกาฬสินธุ์ บัดเขาอยู่ในเมืองเขาแล่นต่ำกันอยู่ เขา สุมหัวกันอยู่ ตลาดตะลี่ร้านคงร้านค้าในมงในเมืองนี่ ห้างร้านผับบาร์อย่างนี้เขาพากันเปิดบ่ล่ะ ในเมือง แต่บ้านนอกพวกนี้แต่ไปเล่นน้ำกันที่ซื้อก็ย่านกัน ก็ว่าเราเพิ่นย่านคักนะครับ เพิ่นย่านโควิด ในเมืองเนี่ยว่าได้ฉีดวัคซีนพี่น้องแต่อยู่บ้านนอกนี่วัคซีนนี่เต็มบ่มีฮอดคนไปฉีด ย่านตาย วัคซีนหลายคักพี่น้อง อยู่แถว อยู่แถวบ้านนอกพี่น้องแถวบ้านนอกบ้านอย่างนี้ แถวบ้านนอกนี่วัคซีนหลายคักพี่น้อง วัคซีนไปฉีดผมไปฉีดแต่ละเทื่อนี่วัคซีนเหลือเทื่อละสี่โดสเทื่อละสิบโดส บ่มีคนไปฉีดย่านตาย เพิ่นบ่กล้าฉีดวัคซีนคนแถวนี้ แต่ว่าหาวัคซีนนี่หลายคัก ซุ่มฉีดก็ฉีดบักคักซุ่มย่านตายก็ย่านตายลื่นหมู่ลื่นพวกคัก แต่ว่าวัคซีนแถวบ้านนอกนี่หลายคักพี่น้อง ผมบ่ได้จองนะครับวัคซีนผมย่างไปฉีดเลย walk in ไปฉีดเลยนะครับก็ได้ฉีดเลยนะครับ บ่คือในเมืองในเมืองนี่ต้องจองต้องหยังแต่อยู่แต่อยู่นี่เขาก็จองคือกันนั่นล่ะครับ อยู่แถวบ้านผมเขาก็จองคือกันแต่ว่า แต่ว่าหาก มันวัคซีนหลายพี่น้อง ผู้ใดจองก็ได้ผู้ใด อยากฉีดเร็วก็ย่างเข้าไปฉีดเลยนำสถานที่อนามัย อนามัยโรงบอกโรงพยาบาลพี่น้องอบตอบหยังที่เพิ่น ที่เพิ่นเป็นจุดฉีดยานั่นพี่น้อง ย่างเข้าไป walk in เข้าไปฉีดเลย ผมนี่บ่ได้จองนะพี่น้องผมวัคซีนนี่ผม walk in เข้าไปฉีดเลยก็ได้ฉีดเลยพี่น้องครบแล้วสองเข็ม บางคนเพิ่นก็จอง บางคนเพิ่นก็บ่จอง ก็อย่างผมนี่ผมบ่ได้จองนะครับ เอาสำเนียงพี่น้อง พ้อกันใหม่นะครับสวัสดีครับ